มาไม้ค่ะ
ทำอะไรอ่ะ
อยู่ระบายสี
บายสี
เนี่ย
บายสีอะไรอ่ะ
ระบายสีแบบ นี้
เออ
สีที่เขียนสอ
เหรอ <laughs> ระบายให้สวยนะตาจะดู โอ้ โอ้ โอ้เก่งจังเลยหนูเก่งจังเลย ดูตั้งใจมากเลยอ่ะ ตาก็ดูสิดู ค่อยๆวาดเอาวาดไป ดูความมานะและความภาคเพียร ทำเสร็จแล้วทำให้ตาดูด้วยนะเสร็จแล้วเอามาให้ตาดูนะ โอเคไหม โอ้โหหมักขมิ้นเลย หนูวาดรูปอะไรเนี่ย
หนูวาดรูปการ์ตูน
อะไรนะ
วาดรูปตูน
ฮะ
วาดรูปตูน เสร็จแล้ว
โอ้เสร็จ <laughs> โอ้ยอย่าอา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 ย เอา ให้ดีหน่อยเดี๋ยวตาจับให้เอา เอา วาดให้ดีๆนะตาจะดูด้วย วาดให้มันเป็นรูปนะลูกเป็นรูปนะเอาให้มันเป็นรูปอ่ะ ตั้งใจดูตั้งใจ ตั้งใจ หนูเรียนที่ไหนเนี่ย ฮะ
ไม่หนูเรียนก่อน
อะไรนะ
ก็ไปถูก เรียนในเกิด
<laughs> ชื่อโรงเรียนอะไรนะ
ชื่อโรงเรียนก่อน
<laughs>
โรงเรียนฟ้าเด็ก
โรงเรียนอนุบาล
โรงเรียนอนุบาล
โอ้ เขาพูดยังไม่ชัดนะทุกคนเขาพูดยังไม่ชัดอยู่ หนูกี่ขวบแล้วบอกตาที่
4 ขวบเทอมหนึ่งค่ะ
4 ขวบเทอมหนึ่ง โอเค <laughs> โอ้ภาพสั่นหน่อยหัวเราะจนภาพสั่นเลย ครูสอนยังไงมั่งเวลาที่หนูไปเรียนอะ ฮะ หนูครูได้สอนทำอะไรมั่ง ขวัญ
หนูสอน
ครูไม่สอน เหรอ ไหนโอเคยังเนี่ย โอเคหรือยัง นี่ เดี๋ยวตาส่งให้ FC ตาดูนะ คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ อ้าว ไหนลองเงยดูที่ลองเงยมาสวัสดีหน่อยที่เอาสวัสดีสวัสดีโอเออ <laughs> สวัสดีค่ะ ครับ เอามาฝากความน่ารักของเด็กๆ เอามาฝากทุกคนนะครับผม ดูเด็กแล้วก็สบายใจนะครับ เอาแค่นี้แหละ สวัสดีหน่อย สวัสดี เอาวางหน่อย เดี๋ยวตาไปนอนแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีสวยๆสิลูก
สวัสดีค่ะ
โอเค สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ชื่อน้องของขวัญ ครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขในการรับชมคลิปครับผม สวัสดีครับ